สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยนะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันกัน วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์และก็แถลงก่อนเกมนะฮะของทางเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของเรา แล้วก็นักเตะอีกหนึ่งคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์คู่กัน นั่นคือทางอิลคายกุนโดกันนั่นเองออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับ มีหลายเรื่องหลายประเด็นเลย เดี๋ยวมาอัปเดตไปพร้อมๆกัน และก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับตลาดซื้อขายอีกหนึ่งข่าวนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกองหน้าของทางทีมเซบีย่าในลาลิกาสเปนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นั่นเอง และนี่เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตาได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับผมไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภาพบรรยากาศ การฝึกซ้อมล่าสุดของทีมเราแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันอังคารเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเป็นการฝึกซ้อมก่อนจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะฮะ ก็มีนักเตะ ชุดใหญ่มาฝึกซ้อมกันพร้อมเพรียงเลยนะครับแบโดซินวานะฮะ แล้วก็มีโคพาเมอร์นะครับ นาธานอาเก้ นะรูเบนดีอาร์ส เป๊ปกัวร์ดิโอล่ากำลังติวกับยูคายกุนโดกันอยู่ แล้วก็นี่เห็นหลังไอ้ไวก็เป็นราฮิมสเตอร์ลิงเองนะครับ นี่ทุกคนก็กำลังซึมซับแท็กติกนะฮะที่จะเจอกับปารีสในคืนนี้นะจอคันเซโลนะครับ คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับ เห็นมีแฟนคอมเมนต์แฟนคอมเมนต์ในช่อง Channel มาบอกว่าเอ๊ะกาเบรียลเชซุสหายไปไหนนะไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เจ็บด้วยนะครับ ไม่ได้มีรายงานอะไรเพิ่มนะว่าเขาเจ็บนะ session การฝึกซ้อมเมื่อวานอาจจะไม่มีภาพเขานะแต่ว่าเขาก็มาซ้อมแหละ แต่แค่ไม่มีรูปนะครับเนี่ยเป็นกาเบรียลเชซุสแหละผมว่านะฮะ ก็มากันครบทีมนะฮะ ริยาดมาเรส คายวอลเกอร์นะฮะก็คงจะขาดแค่เฟอร์รานตอเรสที่เจ็บอยู่นะครับ ส่วน แจ็คกิลิตนะฮะเดี๋ยวไปอัปเดตกันในส่วนของข่าวของเขาแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะฮะก็บอกไปเลยแล้วกันแจ็คกิลิตเนี่ยไม่ได้มาซ้อมนะครับ session เนี่ย session วันอังคารเนี่ยที่มีรูปของ นักเตะทุกคนเนี่ยกิลิตไม่ได้มาซ้อมร่วมกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าถามว่าอาจจะมีแยกซ้อมเดี่ยวซ้อมอะไรไหมผมว่าคงจะมีนะครับผม ตามนี้เลย ต่อมามาพูดถึงเกมคืนนี้กันบ้างนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งสำหรับวันและก็เวลาที่เตะ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก คืนนี้ก็คือเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็คือคืนนี้แหละนะ ในตอนดึกก็เกือบเกือบถึงเช้ามั้งตีสามนะ เกือบเช้าแล้วนะครับ บอลจบก็น่าจะเช้าพอดีนะครับ ก็จะเป็นเกมที่เราเปิดบ้าน เอติฮัด สเตเดียม นะครับ พบกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ เป็นเลกที่สองในรอบแบ่งกลุ่มที่เราจะเจอกับทาง เปเช่เขานะครับ ตอนนี้แมนซิตี้ของเราก็อยู่อันดับที่หนึ่งในกลุ่ม A นะครับ นำปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยหนึ่งแต้ม นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าแมนซิตี้ชนะในคืนนี้ได้นะ เก็บสามแต้มได้ก็จะการันตีที่หนึ่งของกลุ่ม A แล้วก็ผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้ว นะครับ เป็นกำลังใจร่วมลุ้นร่วมเชียร์ทีมรักของเรากันนะ ในค่ำคืนวันนี้นะครับผม ไปต่อที่บทสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของเรากันบ้างที่ออกมาแถลงก่อนเกมเมื่อวานนี้นะครับ พูดถึงหลายต่อหลายประเด็นเลยนะครับ ผมก็รวบรวมที่สำคัญสำคัญออกมาให้ ไปกันที่ประเด็นแรกนะครับ เป็นเรื่องของอาการแจ็คกรีลิชนะฮะ แล้วก็อัปเดต ความเคลื่อนไหวของแจ็คกรีลิชด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝั่งกุนซือของเราก็ได้กล่าวบอกว่าแจ็คกรีลิชนั้นดีขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าแจ็คกรีลิชเนี่ยอาจจะมีบทบาทนะครับในเกมที่พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในคืนนี้ แต่มันก็ยังมีความคลุมเครือออกมาจากการให้สัมภาษณ์ของเป๊ปนะ ซึ่งเขาได้บอกแค่ว่าอ่ะกรีลิชดีขึ้นแล้วแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม แล้วก็อย่างที่ผมบอก session การฝึกซ้อมที่เปิดไปช่วงต้นคลิปนะฮะ กรีลิชไม่ได้มาซ้อม session ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูว่ากรีลิชจะมีส่วนร่วมในบทบาทไหน จะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองหรือว่าไม่มีชื่อ ก็ต้องรอลุ้นรอชมกันแล้วกันสำหรับบทบาทของแจ็คกรีลิชสำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้ ส่วนนักเตะหนึ่งคนที่เป๊ปบอกว่าจะไม่เห็นแน่ๆก็คือเฟรานตอเรสที่เราทราบอยู่แล้วว่ามีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ทีนี้ฟังจากบทสัมภาษณ์เป๊ปแล้วมาฟังเกี่ยวกับ นักข่าวบ้างไซมอนบาสคอฟกี้นะฮะเป็นนักข่าวสายแมนเชสเตอร์ซิตี้ของสำนักข่าวท้องถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ของแจ็คกรีลิชเช่นเดียวกัน ไซมอนเนี่ยบอกว่าแจ็คกรีลิชไม่ปรากฏตัวนะใน session การฝึกซ้อมของวันอังคารอย่างที่ผมได้กล่าวไป แล้วก็เขาบอกว่าการแถลงข่าวก่อนเกมของเป๊ป นะฮะเรื่องแจ็คกรีลิชเนี่ยเขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยพูดคลุมเครือนะในสถานการณ์ของแจ็คกรีลิชว่าจะฟิตหรือไม่ฟิตกันแน่นะครับ ดังนั้น ก็ต้องรอลุ้นแต่ว่าทางไซมอนเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะมีโอกาสในเชิงบวกนะครับที่แจ็คกรีลิชอาจจะมีบทบาทในเกมค่ำคืนวันนี้ อันนี้เป็นมุมมองของนักข่าวอย่างไซมอนบาชคอฟกี้นั่นเองนะครับ ก็เอามาอัปเดตเรื่องของกรีลิช ประมาณนี้ นะฮะคงได้ฝึกซ้อมส่วนตัวแยกซ้อมอะไรกันแหละครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมผมก็คิดว่า เต็มที่นะอาจจะเป็นตัวสำรองสำหรับแจ็คกรีลิชในเกมที่พบกับเปเชคืนนี้นะอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงหรอกนะครับ ถ้าไม่ได้ร่วมซ้อม full session กับเพื่อนๆเนี่ยยากนะที่จะเป็นตัวจริง จบเรื่อง แจ็คกรีลิชหัวข้อแรกไปนะครับ ก็ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้สึกของเป๊ป นะครับ เกี่ยวกับ โอ้โหเขารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะครับ ยากขึ้นทุกปีทุกปีในการพาทีมผ่านเข้ารอบไปถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ยกว่าจะผ่านรอบ group stage ได้นี่มันยากเหลือเกิน เป๊ปได้เผยความรู้สึกของเขาออกมานะครับ ในการให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้ เป๊ปบอกว่าผมรู้สึกว่าในทุกฤดูกาลนั้นมันยากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับในการผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนส์ลีก ฝ่ายตรงข้ามคู่แข่งนะครับผู้จัดการทีมฝ่ายตรงข้าม ผู้เล่นนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นะฮะบอสของเรากล่าวต่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบ และถ้าเราทำได้มันก็จะดีมากสำหรับสโมสรและก็ผู้เล่นนะเราจะพยายามให้ดีที่สุดแมนซิตี้ตอนนี้อย่างที่บอกไปห่างกับเปแอสเชหนึ่งแต้ม ถ้าชนะคืนนี้จะการันตีเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเป๊ปได้พูดถึงกระแสของทาง โปเชติโน่นะครับนักข่าวก็คงถามถึงแหละนะครับกระแสที่โปเชติโน่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับเป๊ปก็ได้พูดถึงแต่ว่าไม่ได้พูด ตรงๆนะว่าเอ้ยโปเชติโน่มีโอกาสจะคุมแมนยูอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พูดถึงแค่ว่าคุณภาพของโปเชติโน่ในความรู้สึกของเป๊ป นะฮะกัวเดียล่านั้นกล่าวนะครับบอกว่าผมค่อนข้างแน่ใจว่าในทุกๆปี ผู้จัดการทีมนั้นจะมีคุณภาพที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ผมค่อนข้างแน่ใจว่าพอชเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมนะเป๊ปกล่าวต่ออีกว่าคุณสามารถเป็นผู้จัดการทีมที่ดีและไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลได้ คุณสามารถฝึกสอนและรับมือกับมนุษย์ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยไม่ต้องคว้าแชมป์ก็ได้ นะครับก็คือกำลังจะสื่อถึงพอชแหละว่าเฮ้ยพอชเนี่ยเป็นกุนซือที่ดีนะ แม้ว่าจะไม่มี trophy ประดับนะในในพอร์ตของเขาตอนนี้มากมาย ตอนคุมสเปอร์เองก็อาจจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับหรือไม่ได้แชมป์อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่พอชเองก็มีคุณภาพ แล้วก็สามารถอ่าเรียกว่ารีดฟอร์มเก่ง แล้วก็พัฒนาดาวรุ่งได้ดี ซึ่งเป็นจุดเก่งของทางโปเชติโน่เลยนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่ง กุนซือแมนยูที่เป็นตัวเต็งจริงเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นโปเชตติโน่กับทางซินดีซีดานนะครับใครเป็นแฟนเรือใบอยากติดตามข่าวคู่แข่งเนี่ยก็รอติดตามชมกันดูว่าใครเอ่ยจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของเป๊ปนะเกี่ยวกับโปเชตติโน่ล่าสุด นะครับเรื่องต่อมานะฮะเป๊ปก็ได้พูดถึง เรื่องของทางซิกิปิกิริกสไตล์นะซึ่งเป็นผอ.กีฬาของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะฮะเป๊ปบอกว่า ทางซิกิเนี่ยมีบทบาทและก็มีอิทธิพลต่อตัวเขามากนะฮะในการทำให้เขาเลือกขยายสัญญากับแมนซิตี้ถึงสองครั้งสองคราวไป นะฮะเป๊ปได้กล่าวว่า ซิกินั้นมีผลต่อการตัดสินใจของเขามากเลยที่ทำให้เขาอยู่ที่เอติฮัดสเตเดียมต่อเป๊ปบอกว่าผมพบกับเขานะครับครั้งแรกตอนผมอายุสิบเก้าปีผมเป็นเพื่อนสนิทกับเขาเราทำงานร่วมกันได้ดีมาก เมื่อเราชนะเราก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงชนะเมื่อเราแพ้เราก็จะวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงแพ้ เราไม่ตัดสินซึ่งกันและกัน เป๊ปกล่าวชมผลงานที่ทำ ของซิกิอย่างมากนะฮะแล้วก็ เน้นย้ำว่าอิทธิพลของซิกินั้นเป็นอิทธิพลที่มีมากเหลือเกินต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งในแล้วก็นอกสนามด้วย นะฮะเป๊ปบอกว่าแมนซิตี้นั้นโชคดีมากเลยที่มีซิกิเบกิริกสไตน์เป็นผอ.กีฬาเขาปรับตัวได้ดีและผมก็เห็นสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสร แล้วก็มันเป็นสถานการณ์ในอุดมคติเมื่อผู้อำนวยการ กีฬาไว้วางใจผู้จัดการทีม เขารู้ว่าถ้าเราไม่ชนะเขาก็จะถูกไล่ออกและผมก็จะถูกไล่ออกเช่นเดียวกันผมยินดีที่ได้ร่วมงานกับ ซิกิมากนะฮะ เป็นเพราะเขาเลยทำให้ผมสามารถทำงานได้อย่างอิสระ เราแบ่งปันช่วงเวลาดีๆแล้วก็ร่วมกับไวน์สักแก้วด้วยกันบ่อยๆนะผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับผู้คนอย่าง ซิกิจริงๆนะครับก็ เป็นคำตอบแหละว่าทำไมกวาร์ดิโอล่าถึง โหคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นานถ้าอยู่เต็มสัญญาของเขาเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ปัจจุบันถึงฤดูกาลหน้าเนี่ยเป๊ปจะคุมแมนซิตี้เจ็ดฤดูกาลนะครับซึ่งมากที่สุดตั้งแต่เขาเป็นผู้จัดการทีมของทีมใดในโลกนี้มาอันนับเมนๆตั้งแต่บาร์ซ่าบาเยิร์นมาแมนซิตี้ไม่เคยทีมไม่เคยคุมทีมไหนนะครับนานได้เท่าแมนซิตี้ขนาดนี้ถ้าเขาอยู่จนครบสัญญา นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาได้ทำงานกับ อาบอร์ดที่เหมือนครอบครัวเขาจริงๆเขาได้ทำงานในสิ่งที่เขาต้องการจะทำได้ทำในสิ่งที่เขาคิดเขาฝัน นะครับแล้วก็ไม่มีการแทรกแซงจากบอร์ดบริหารให้เขามาไม่สบายใจแล้วก็ไม่มีความสุขนั่นเองนะครับผม แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เป๊ปพูดถึงนะฮะลีโอเนลเมสซี่ในการจะเจอกันในค่ำคืนวันนี้เป๊ปก็พูดถึงเกี่ยวกับการรับมือของลีโอเนลเมสซี่นะนักข่าวถามมาว่ารับมือเมสซี่ยังไง นะครับเป๊ปบอกว่ามันยากมากเลยที่จะรับมือเขาบางครั้งเนี่ยเมื่อเขาได้บอลคุณไม่รู้หรอกว่าคุณต้องทำอะไรนะเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยมีความสุขมากเลยนะที่เห็นเขายังได้เล่นในระดับที่สูงอยู่นะครับยังมีคุณภาพแล้วก็เล่นได้ในระดับสูงนั่นเองครับนี่เป็นความรู้สึกของกวาร์ดิโอลาทั้งหมดต่อเรื่องทุกเรื่องเลยที่ผมนำมาอัปเดตและก็สรุปให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับต่อมาจะเป็นบทสัมภาษณ์ของนักเตะที่ออกมาสัมภาษณ์คู่กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเมื่อคืนอย่างอิลคายกุนโดกัน กุนโดกันเองก็พูดถึงหลายเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องของการปะทะกันของกุนซือ นะอย่างพอชกับเป๊ปนะครับก็เป็นหัวข้อแรกแล้วกันไปเริ่มกันเลยนะกุนโดกันพูดถึงการปะทะกันของพอชกับเป๊ปบอกว่าผมคิดว่าความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดนะคือการที่ผู้จัดการทีมทั้งสองคนทั้งเป๊ปแล้วก็พอชเนี่ย จะได้ปะทะกันในคืนนี้พวกเขาเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีน่าเสียดายที่โปเชติโน่นั้นสามารถเอาชนะเราได้ในอดีตค่อนข้างสม่ำเสมอเลยแล้วก็ในเกมในเกมสำคัญด้วยแน่นอนว่านั่นไม่ใช่ข้อได้เปรียบสำหรับเราแต่ผมคิดว่าในเกมสมัยใหม่ นะฮะทุกทีมเริ่มรู้จักกันดีทีเดียวเลยมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะสอดแนมกันดังนั้นผมไม่คิดว่าจะมีองค์ประกอบอะไรเยอะแยะมากมาย นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำให้เขาประหลาดใจในเกมเองมันเป็นแนวทางของเกมมากกว่าวิธีการเล่นวิธีที่เราครองบอลและสร้างโอกาสและผมไม่สงสัยเลยว่าเราสามารถทำได้ในวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกับที่เราเคยทำได้ในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับหัวข้อที่สองอิลคายกุนโดกันก็ได้พูดถึงเรื่องของการที่แมนซิตี้ของเรานั้นขาดกองหน้าตัวเป้า นะฮะกุนโดกันบอกว่า ผมเชื่อว่าการขาดกองหน้าในทีมของเรานั้นอาจจะเป็นประโยชน์ต่อทีมเนื่องจากมันสามารถสร้างความสับสนให้กับแนวรับฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเอง เมื่อคุณไม่มีกองหน้าตัวจริงคุณต้องตระหนักว่ามีผู้เล่นอยู่ในกรอบเขตโทษเกมของเราค่อนข้างยืดหยุ่นไม่สำคัญหรอกว่าใครจะเป็นคนทำประตูแต่ทุกคนนั้นสามารถช่วยกันทำประตูได้กุนโดกันอธิบายกล่าวต่อนะครับ บอกว่านักเตะอย่างผมที่เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเข้ามาในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามเพื่อยิงประตูได้มากขึ้นนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำประตูได้มากเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วมันเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันเลย นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของกุนโดกันเขาแหละนะครับว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราไม่มีกองหน้ามันก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำประตูได้ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าเป็นฟูลแบ็กที่เติมขึ้นมานะฮะปีกสองข้างรวมไปถึงคนที่เล่น false nine ก็มีบทบาทในการทำประตูทุกคนทำให้ฝ่ายรับกองหลังของคู่ต่อสู้นั้นสับสนได้นะฮะ เรื่องสุดท้ายที่กุนโดกันพูดถึงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวรุ่งนะฮะที่มีบทบาทมากเลยในซีซั่นนี้ทั้ง โคพาเมอร์ทั้งเจมส์แม็กเอทีรวมไปถึงฟิลโฟเดนเองนะครับ กุนโดกันเนี่ยก็ได้พูดถึงเยาวชนนะจากอะคาเดมี่ที่มีบทบาทต่อชุดใหญ่ บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีความสำคัญขึ้นมากจริงๆนะครับเขาเองเนี่ยยอมรับเลย เขาบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วในเกมพรีเมียร์ลีก เจมส์แม็กเอทีก็เริ่มต้นได้ดีเช่นเดียวกัน ฟิลโฟเดนเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเมื่อพวกเขามีความอดทน แล้วก็มีความกระหายที่จะปรับตัวให้ดีขึ้นนะพวกเขามีอนาคตที่สดใสแน่ๆกับสโมสรแห่งนี้แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายคนเชื่อว่าโฟเดนจะกระตุ้นให้โคพาเมอร์แล้วก็เจมส์แม็กเอทีทำเช่นเดียวกับที่เขาทำได้แล้วก็เดินตามรอยที่เปล่งประกายเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างสวยงามแน่นอนในอนาคตนะครับก็นี่เป็นทั้งหมดนะบทสัมภาษณ์ของทั้งกุนซือเองแล้วก็นักเตะเองที่ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับไปปิดท้ายกันที่เรื่องของตลาดซื้อขายกันหน่อยนะฮะวันนี้มีความสนใจในดีลกองหน้ามาหนึ่งข่าวก็ข่าวต้นขั้วเนี่ยมาจาก ฟิชเคสนะครับเป็นสื่อในประเทศสเปนเขาบอกว่าแมนซิตี้ตอนนี้กำลังหันความสนใจไปหาทางยูเซฟอองเนไซรินะครับเป็นกองหน้าของทางเซบียาอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวโมร็อกโกนะครับเขาบอกว่าถ้าหากแมนซิตี้ล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในตลาด ซัมเมอร์ นะครับผมก็จะให้ความสนใจไปยังกองหน้ารายนี้ซึ่งคาดว่าจะมี ค่าตัวเนี่ยราวๆสักห้าสิบล้านยูโรเป็นค่าข้อแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของซิตี้ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นตัวเลือกที่รองลงมาจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับนี่เป็นการรายงานล่าสุดมาจากสื่ออย่างฟิชเคสในประเทศสเปนก็สามารถรับฟังไว้ได้นะครับเนื่องจากเซบีย่าเองเป็นสโมสรในลาลิกาสเปนเนาะแล้วก็ฟิชเคสก็เป็นสื่อสเปนเช่นเดียวกันก็สามารถฟังหูไว้หูไว้ได้นะครับผมคิดว่า อาจจะไม่ใช่ตัว main แหละนะครับผมว่าตัว main อาจจะเป็นพวกเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นพวกดูซานวลาโฮวิชนะครับถ้าพลาดจริงๆเนี่ยอาจจะมองมาถึงเป้าหมายรองๆคนถัดๆไปนะครับอย่างที่เคยเป็นข่าวกันมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสถิติของทางกองหน้ารายนี้มาให้ดูกัน นะฮะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกจะยิงไปในลีก นะสิบแปดประตูเลย นะครับแล้วก็ยิงได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหกลูก นะครับซึ่งราวๆสักเนี่ยรวมๆกันน่าจะมีตกประมาณเกือบสัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ประตูนะครับถ้ามีบอลท่งบอลถ้วยยิงได้อีกเนี่ยก็อาจจะเกือบสามสิบเลยนะซึ่งก็ฟอร์มดีมากๆเลยในฤดูกาลที่แล้วนะสำหรับยูเซฟออนาเซรีคนนี้นะฮะแต่ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยในลาลิกาสเปนก็ยิงไปสามประตูลงสนามไปเจ็ดนัดนะครับก็ถือว่ายังยิงได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วย นะครับอายุก็ยังน้อยการใช้งานยังอีกยาวไกล ก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกัน นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันไป ส่วนสูงนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร นะครับ ก็สถานการณ์กองหน้าต้องติดตามกันยาวๆนะครับ ผมคิดว่าตลาดเปิดนะทั้งซัมเมอร์ทั้งหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นอย่างที่ผมบอกมาเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้ หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ แล้วก็สำหรับในช่วง ค่ำๆของวันนี้นะฮะ น่าจะมี live preview ก่อนเกม ซึ่งเกมเนี่ยเตะกันตีสาม เดี๋ยวมา live preview ก่อนเกมเกี่ยวกับคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามตัวจริงของทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ประเด็นต่างๆกัน ตอนนี้หมดเวลาของตาแล้วในการอัปเดตข่าว แล้วก็เล่าสู่กันฟังข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ตอนนี้นะครับ ตาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย